โมร๊อกโกส่งโรนัลโดกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย แต่เขาทำยังไงไปดูครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ด ผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ชธง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับแอนฟิลฮัสดินซูโกกี้ไปกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ 2022 ในรอบก่อนรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติโมร็อกโกและทีมชาติโปรตุเกสซึ่งผลการแข่งขันนะครับ ทุกคนก็รู้กันไปตามๆกันนะครับว่าทีมชาติโมร็อกโกสามารถเฉือนเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสไปได้1-0 และเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ ก็ ทีมชาติโมร็อกโกนะครับก็เป็นทีมชาติแรกนะครับในทวีปแอฟริกานะครับที่เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของชาติแอฟริกาเลยนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติโมร็อกโกด้วยนะครับก็ผลการชนะในครั้งนี้นะครับทีมชาติโมร็อกโกไม่ได้เอาชนะไปได้เพราะดวงหรือโชคชะตานะครับแต่เป็นเพราะวิธีการที่เขาสามารถเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสที่ใครๆก็มองว่าเกมรุกที่ดุดันและน่ากลัว และอาจจะมีโอกาสเข้าไปถึงรอบชิงหรืออาจจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่เป็นเต็งแชมป์โลกและถูกโค่นลงไปได้นะครับโดยม้ามืดทีมหนึ่งจากชาติแอฟริกาแต่เขามีวิธีการยังไงในการโค่นล้มในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็ในส่วนของทีมชาติโมร็อกโกนะครับหรือว่าทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 ทั้งคู่เลยนะครับในขณะการเล่นเกมรุกเล่นเกมรับก็จะเป็น 4-3-3 เหมือนกันนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนหัวข้อการเล่นเกมรุกของทีมชาติโปรตุเกสก่อนนะครับก็ทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็เขาจะใช้ฟุตบอล rotation เป็นหลักการหลักนะครับโดยเขาจะใช้มิดฟิลด์3ตัวนะครับในการหมุนสลับสับเปลี่ยน rotation นะครับในการหมุนเวียนตำแหน่งเพื่อให้เกิดความสับสนในการเล่นเกมรับของทีมชาติโมร็อกโกนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะดันฟูลแบ็กนะครับขึ้นไปทางด้านข้างเหมือนจะแทบจะขึ้นไปเป็นปีกหรือเป็นวิงแบ็กเลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรุกทั้ง2ฝั่งนะครับสมมุติในฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมยกตัวอย่างแล้วกันก็จะทำการลงมา support ในพื้นที่อาจจะทดแทนเป็นตำแหน่งฟูลแบ็กหรือไปเป็นตำแหน่งปีกนะครับก็ในนัดนี้เนี่ยก็มิดฟิลด์ตัวรุกของทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยก็จะทำงานหนักหน่อยนะครับ ก็จะยืนในพื้นที่ half space แล้วก็คอยวิ่งทะแยงลงมาในแนวบนและแนวล่างนะครับในการ support ในการร่วมเล่นจากแดนที่2เข้าสู่แดนที่3นะครับ แล้วก็เขาจะใช้นะครับ3ตัวบนนะครับปีก2ฝั่งและหน้าเป้าในการยืนกดพื้นที่ในลายลึกและพื้นที่ half space เอาไว้นะครับแล้วก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับในการออกไป support พื้นที่ด้านข้างแทนเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณผู้เล่นในแดนกลางและพื้นที่ half space ให้เยอะขึ้นนะครับ และก็ในขณะเดียวกันนะครับในการทำแบบนี้เนี่ยก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะทีมชาติโมร็อกโกนะครับมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับขณะการเล่นเกมรับจะเน้นรับแดนกลางและแดนล่างนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็พื้นที่ในลายลึกและพื้นที่ half space เนี่ยเป็นของทีมชาติโมร็อกโกทั้งหมด จึงทำให้รูปแบบการโจมตีของทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยก็ไม่มีประสิทธิภาพหรืออาจจะไม่เป็นผลตามที่เขาได้วางไว้ เขาเลยต้องใช้วิธีการโยนบอลยาวนะครับจากเซนเตอร์แบ็กคู่หรือมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลข6นะฮะขยับลงมาเป็น false six หรือเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่ 3 ในการโยนบอลยาวออกไปทางด้านข้างให้กับแบ็กทั้งสองข้าง หรือมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งสองข้างที่ทำการออกไป support หรือว่าไปทดแทนเป็นตำแหน่งปีกหรือแบ็กตรงนั้นนั่นเอง หรือในบางครั้งนะครับเขาก็อาจจะไม่ใช้ฟูลแบ็กนะครับขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับเขาก็อาจจะใช้ฟูลแบ็กนะครับขึ้นจากทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าหากเขาใช้ฟูลแบ็กจากทางฝั่งขวาขึ้นไปเป็นปีก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากทางฝั่งขวานะครับที่จะทำแบบนี้ ก็จะโจมตีนะครับโดยใช้ฟูลแบ็กขึ้นไปจากทางฝั่งขวาและขึ้นไปเป็นปีก และก็ใช้ 3 ตัวบนเนี่ยยืนอยู่ในพื้นที่ half space และพื้นที่ลายลึก ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะใช้ ปีกจากทางฝั่งซ้ายนะครับที่ไม่ได้มีฟูลแบ็กดันขึ้นมาเนี่ยขยับทางออกมาจากทางด้านข้าง และใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยหรือในฝั่งนั้นเนี่ยขยับออกมา support เป็นตัวรุกตัวที่ 3 ที่ทดแทนกับปีกซ้ายที่ขยับออกมาจากทางพื้นที่ด้านข้างในพื้นที่ half space นะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะใช้วิธีการโยนบอลยาวออกจากทางด้านข้างนะครับเนื่องจากการเล่นเกมรับของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาเน้นรับ compact ในแดนกลาง และพื้นที่ half space นะครับในพื้นที่แดนกลางก็ส่วนใหญ่ที่ผมวางไว้เนี่ยในพื้นที่สีแดงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยตกเป็นของโมร็อกโกทั้งหมดโมร็อกโกได้ควบคุมพื้นที่เอาไว้ตรงนั้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว จึงทำให้วิธีการโจมตีจากพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ half space ของทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยไม่เป็นประโยชน์นะครับผมใช้ว่าไม่มีประโยชน์เลยหรือไม่มีผลนะครับเขาเลยต้องใช้วิธีการเอาเซนเตอร์แบ็กนะครับหรือมิดฟิลด์ตัวรับในบางครั้งนะครับในการโยนบอลยาวสวิตช์นะครับออกไปทางด้านข้างนะครับให้กับปีกจากทางฝั่งซ้ายนะครับหรือแบ็กจากทางฝั่งขวาเนี่ยเพื่อที่จะสร้าง timing ในการวิ่งทะแยงนะครับเข้าไปในพื้นที่ half space เพื่อที่จะรับบอลและโจมตีในพื้นที่แดนสุดท้ายนะครับแต่ก็ทำออกมาได้ยากนะครับเพราะว่าทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยการสอดซ้อน cover ในการเล่นเกมรับไม่ว่าจะเป็นแดนกลางและแดนล่างเนี่ยทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก และขณะเดียวกันนะครับถ้าหากทีมชาติโปรตุเกสเขามีเวลาในการคิดและตัดสินใจในการโจมตีเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเอามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับฝั่งหนึ่งของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยดันขึ้นมาเป็นหน้าตัวที่ 2 และก็จะใช้ปีกจากทางฝั่งนั้นเนี่ยที่มิดฟิลด์ตัวรุกดันขึ้นมาเนี่ยทดแทนเข้ามาในพื้นที่นั้นนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเพื่อที่จะสร้างแรงกดดันให้กับ ผู้เล่นหลัง 3 ของทีมชาติโปรตุเกสในการคิดและตัดสินใจในการวางบอลยาวนะครับให้สั้นลงจึงทำให้ความแม่นยำนะครับในการโยนบอลยาวบางครั้งอาจจะไม่แม่นหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการที่ทำแบบนี้เนี่ยทำให้ทีมชาติโมร็อกโกหรือผู้เล่นหลัง 4 และตัวที่เหลือเนี่ยรู้ว่าเขาจะคาดการณ์ได้ว่าจะต้องขยับออกไปทำการเล่นเกมรับจากทางฝั่งไหนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเตรียมการบ้านมาได้อย่างดีและเพียบพร้อมมากเลยนะครับ ก็ หัวข้อการโจมตีของทีมชาติโปรตุเกสก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งการโจมตีก็ไม่ได้หลากหลายนะครับหรืออาจจะหลากหลายแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าในพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ half space เนี่ยเป็นของทีมชาติโมร็อกโกทั้งหมดเขาเลยต้องใช้วิธีการโยนบอลยาวออกจากทางด้านข้างทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็ทำได้ยากนะครับเพราะว่าปริมาณผู้เล่นของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยอยู่ในพื้นที่ลายลึกหมดเรียบร้อยแล้วจึงทำให้การ crossing นะครับหรือการโจมตีทางด้านข้างเนี่ยจะทำได้ยากเพราะปริมาณผู้เล่นในพื้นที่ข้างในเนี่ยหรือหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยเป็นของทีมชาติโมร็อกโกซะส่วนใหญ่หรือปริมาณผู้เล่นของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเยอะกว่า โอเคเรามาดูในฝั่งของทีมชาติโมร็อกโกในขณะการโจมตีนะครับจากแดนที่1นะครับก็ทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 แบบ pressing แดนบนนะครับแต่ช่วงต้นก็จะเห็นว่าการ pressing แดนบนเนี่ยไม่เป็นผลเลยนะครับใช้คำว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะทีมชาติโมร็อกโกนะครับบิวอัพจากผู้รักษาประตูเนี่ยซึ่งยอมรับว่าหลัง4มิดฟิลด์นะครับในการบิวอัพเนี่ยบอกเลยว่าทำมาได้ดีมากและสุดยอดมากๆนะครับ เขาสามารถทำการ anti pressing นะครับในการ แกะหรือว่าเจาะการ pressing ของทีมชาติโปรตุเกสได้โดย pattern การโจมตีเขาจะถ่ายออกไปทางด้านข้างนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปจากทางฝั่งขวาที่มีผู้เล่นที่มากประสบการณ์และมีความสามารถสูงอย่างแบ็คขวาฮาคิมี่หรือปีกขวานะครับฮาคิมซีเอชนะครับก็รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากแดนที่ 1 เข้าสู่แดนที่ 2ก็จากแดนที่ 2 เข้าสู่แดนที่ 3 นะครับในหัวข้อการครอบครองบอลของโมร็อกโกนะครับเขาก็จะเน้นโจมตีจากทางฝั่งขวาซะเยอะนะครับแต่การโจมตีของเขาเนี่ยเขาก็มี pattern นะครับพอบอลถ่ายออกมาจากทางแบ็คขวาและให้กับปีกขวาเนี่ย ก็ถ้าในบางครั้งเนี่ยถ้าฮาคิมี่ไม่ได้ตัดเข้าในและโจมตีเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเอามิดฟิลด์ตัวรุกจากทางฝั่งนั้นที่อยู่ในพื้นที่ half space เนี่ยวิ่งหาช่องนะครับระหว่าง แบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กจากทางฝั่งซ้ายของทีมชาติโปรตุเกสนะครับเพื่อที่จะให้ฮาคิมี่รับบอลและส่งเข้าไปในพื้นที่แนวทะแยงในพื้นที่ half space นั้นและทำการโจมตีนั่นเอง ซึ่งถ้าบางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะเขาใช้วิธีการ crossing นะครับและอีกอย่างนึงนะครับที่ผมพูดไม่ได้เลยนะครับของทีมชาติโมร็อกโกคือเขาหลังจากเขาพาบอลจากแดนที่ 2 เข้าสู่แดนที่3นะฮะถ้าหากการโจมตีไม่เป็นผลนะครับเขาก็จะใช้วิธีการ counter pressing หรือ transition ซึ่งเป็นตัวหลักๆของทีมชาติโมร็อกโกที่ทำให้ทีมของเขาเนี่ยเข้ารอบไปในรอบรองชนะเลิศได้เพราะอันนี้หลักๆเลยครับคือในเรื่องของ counter pressing และ transition จากรับเป็นรุกและรุกเป็นรับนะครับก็จะเห็นได้ว่าหลังจากเขาเสียบอลในพื้นที่แดนกลางเนี่ยหรือว่าพื้นที่ half space หลังจากที่เขาโจมตีไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็จะมีการ reaction นะครับในการ counter pressing อย่างรวดเร็วเพื่อก็จะเห็นได้ว่าปริมาณผู้เล่นทั้งหมดนะครับยืนเหมือนเป็นกรอบล้อมรอบในตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าล้อมคอกดีกว่าใช้คำว่าล้อมคอกเพื่อไม่ให้ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยสามารถโต้กลับหรือ counter attack หรือ transition ได้นะครับหลังจากนั้นทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาก็จะทำการ counter pressing และเขาจะ transition จากรับเป็นรุกทันที ซึ่งลูกที่เขาขึ้นนำ1-0มาได้เนี่ยก็มาจากการ counter pressing และ crossing ไปจากทางด้านข้าง แล้วก็หม่งเข้าทำประตูไปได้นั่นเอง และอย่างนึงครับแน่นอนว่าในส่วนของทีมชาติโมร็อกโกนะครับเขาจะรับแดนกลางและแดนล่างซะส่วนใหญ่ ซึ่งหลังจากเขา รับแดนกลางและแดนล่างสำเร็จเนี่ยหลังจากเขาตัดบอลได้เขาจะ transition ออกไปจากทางพื้นที่ด้านข้างเลยนะครับเพราะว่าปริมาณผู้เล่นของทีมชาติโปรตุเกสทั้งหมดอยู่จากทางพื้นที่ด้านข้างแต่อยู่ในแดนที่3หมดแล้วจึงทำให้การ transition จากรับเป็นรุกของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยทำได้ง่ายนะครับโดยการเน้นบอล direct นะครับบอลน้อยจังหวะเนี่ยในการโยนไปทางด้านข้างนะครับให้กับปีกที่มีความเร็วในการโจมตีนะครับซึ่งมีโอกาสในการโจมตีหลายครั้งมากเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติโมร็อกโกในวันนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆซึ่งทีมชาติโมร็อกโกนะครับก็แน่นอนครับว่าถ้าให้พูดหลักๆเนี่ยสาเหตุที่ทำให้เขาชนะทีมชาติโปรตุเกสได้ในวันนี้เนี่ยก็คือ 1 การเล่นเกมรับ compact ในแดนกลางและแดนล่างที่มีในเรื่องของวินัยการเล่นเกมรับและความฟิตความเข้าใจซึ่งต้องยอมรับว่า รูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยเขา ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากนะครับผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งเนี่ยโดยเฉพาะ back four ของเขาเนี่ยทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมการเล่นเกมรับนะครับต้องยอมรับว่าผู้เล่นของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยฟิตทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรับและรุกหรือ transition จากรุกเป็นรับหรือรับเป็นรุกเนี่ย มันทำให้เห็นเลยว่า เขาไม่แสดงอาการหรือแสดงออกมาว่าเขาเหนื่อยหรือเขาหมดเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ทีมชาติโมร็อกโกทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับแมตช์นี้นะครับอาจจะเป็นแมตช์ที่ดราม่านิดหน่อยนะครับเพราะว่านัดนี้นะครับในทีมชาติโปรตุเกสนะครับก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็จะเป็นการเล่นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาในนามทีมชาติของโปรตุเกสซึ่งฟุตบอลในครั้งนี้นะครับก็โปรตุเกสก็ได้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คิดว่าอาจจะจบชีวิตการค้าแข้งในทีมชาติโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคริสเตียโนโรนัลโดในครั้งนี้ด้วยนะครับก็น่าเห็นใจนะครับแต่อย่างที่บอกครับฟุตบอลมันมีแต่คำว่าแพ้หรือชนะเท่านั้นนะครับก็ใครที่ทำได้ดีกว่าหรือข้อผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยกว่าฝ่ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะและเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการวิเคราะห์ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ 2022 ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ดผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ชธง